ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยกันเลยนะครับผมอยู่กับผม Normal Fox วันนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Rise แปลกใช่ไหมล่ะ <laughs> แปลกก็แย่แล้วนะฮะ คือเราเล่นภาคเวอร์กันจบแล้ว เราก็มาเล่นภาคใหม่ดิฮะ คือภาคนี้นะฮะ ก็อย่างที่เห็นเลย คือผมเนี่ย ได้ทดลองเล่นเกมนี้ไปประมาณราวๆ70 กว่าชั่วโมงนะประมาณ 70 กว่าชั่วโมงทำให้ผมได้คำตอบในหลายๆอย่างนะว่า 70 กว่าชั่วโมงเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ โอเค เราจะมาพูดถึงเรื่องพื้นฐานกันก่อนนะ ที่ภาคนี้เปลี่ยนแปลงไป อย่างแรกนะฮะภาคนี้ที่เปลี่ยนไปจริงๆเนี่ยคือตัวของ Switch Skill ฮะ Switch Skill เนี่ยคือท่าโจมตีพื้นฐานที่ถูกเปลี่ยนนะฮะ ผมจะขอยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆ อย่างเช่นดาบโล่ฮะ ดาบโล่เนี่ยถ้าใครคุ้นชิน combo เนี่ย มันจะมี combo หนึ่งภาคเก่านะที่ทำได้แต่หลายๆคนไม่ได้ทำกัน เพราะว่าเขาเล่น Perfect Rush กันนะ ก็คือตีธรรมดาฟึบฟึบฟึบ แล้วกด 2 ปุ่มพร้อมกัน คือผมขอไม่พูดปุ่มว่าเป็นของ PS4 PS5 นะ เพราะว่าผมเล่นบน PC นะ ก็คือกดโจมตีหนักแล้วก็โจมตีเบาพร้อมกันนะฟึบฟึบแล้วก็หมุน ซึ่งไอ้ท่าหมุนเนี่ยมันจะไม่ค่อยแรงนะในภาคเก่าพูดตรงว่ามันไม่ค่อยแรงเลย แต่ภาคเนี้ยมันเพิ่มการหมุนแบบอีกแบบหนึ่งมาฮะ ชื่อว่า ผมจำชื่อไม่ได้ Spinning Reaper ฮะ ใช่ ตัวของ Spinning Reaper เนี่ยมันแรงมากนะ ของภาคนี้แรงแบบแรงสุดๆเลย เมื่อเทียบกับ ของภาคเก่าเนี่ย มันทำให้ รูปแบบการเล่นมันเปลี่ยนนะ ซึ่ง Switch Skill เนี่ยมันก็จะไม่ได้ตกอยู่แค่ว่าอาวุธมันเปลี่ยนแค่อาวุธเดียวครับ มันเปลี่ยนวิธีการเล่นของอาวุธนั้นๆไปเลยฮะ ปุ๊บ เห็นไหมฮะ 62 จำเลขไหมนะ 62 ผมจะ Perfect Rush ให้ดู ปุ๊บ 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 เห็นทุกคนเห็นเลขไหมฮะ Perfect Rush 2 hit ฮะ ถึงจะเท่ากับ Perfect Rush 2 hit ถึงจะเท่ากับ Spinning Reaper hit 1ฮะ ซึ่งนั่นแหละ รูปแบบการเล่นมันเลยเปลี่ยนไปนะ เพราะว่า มันทำให้ตัวของ Sword and Shield เนี่ย มันเปลี่ยนเป็นสายธาตุนะ ซึ่ง อาจจะก็เรียกสาย status ได้แหละ แต่ว่าสายธาตุมันก็จะดีกว่านะ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ได้เปลี่ยนอาวุธเดียวนะ มันเปลี่ยนหลายอาวุธแล้วมันก็เปลี่ยนหลายท่ามากนะฮะ ซึ่งมันทำให้การเล่นเนี่ยสนุกขึ้นมากๆนะ นี่คือเรื่องที่หนึ่งนะ เรื่องต่อไปฮะ เรื่อง Wirebug หรือว่าเขาเรียกว่าไงวะ Silkbind ใช่ไหมฮะSilkbind เนี่ยคือแมลงที่อยู่ด้านล่างนะ อยู่ด้านล่างจอ ซึ่งแมลงที่อยู่ด้านล่างจอเนี่ยจะช่วยเราหลายอย่างนะ อย่างเช่นเรื่องแรกฮะที่ Monster Hunter ทำไม่ได้มาหลายภาคนะฮะ การกระโดด <laughs> เย่ Monster Hunter ภาคนี้กระโดดนะฮะ ถึงจะพูดได้ไม่เต็มปากว่ากระโดดก็เถอะเหมือนเกาะแมลงขึ้นไปมากกว่านะฮะแต่คือมันก็คือการกระโดดนั่นแหละฮะ ซึ่งมันทำให้การ combo ของภาคนี้มันหลากหลายขึ้นนะ เช่น มันทำให้รูปแบบการเล่นเนี่ยเปลี่ยนไปนะ ตัวของ Wirebug Skill ซึ่งผมจะให้เห็นชัดๆที่สุดนะ ก็คือตัวของ คิดว่าน่าจะเป็น Charge Blade นะ น่าจะชัดเจนที่สุดเลยนะฮะไม่น่าจะมีอะไรชัดเจนยิ่งกว่านี้แล้วนะฮะสำหรับ Charge Blade โอเค Charge Blade นะฮะ โดยพื้นฐานเราก็จะ Charge Blade กันว่ายังไงฮะ ก็คือใช้ Fire ใช่ไหมฮะ โดยการตี Fire เพื่อเพิ่ม Fire ขึ้นมา แล้วก็ทำการชาร์จอาวุธเข้าไปเรื่อยๆ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ชาร์จเข้ามา นี่ฮะ ได้ Phial แล้ว แล้วก็ชาร์จเข้าโล ซึ่งภาคเนี้ย Wirebug skill เนี่ย มันจะเป็นเหมือน skill ตัวเสริมขึ้นมานะฮะทำให้เราสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น skill นี้ปึ๊บ Counter Peak Performance นะ ท่าเนี้ยเมื่อเราทำการใช้ต่อ monster โจมตีมานะ แล้วเราใช้ได้แบบเป๊ะๆเนี่ย มันจะทำการชาร์จตัวของ Phial ให้เราจนเต็มเลยนะฮะ ซึ่งเรายังสามารถ combo ต่อได้อีกเยอะแยะเลยนะฮะ ปึ๊บ คลิกซ้ายนะฮะ เพื่อเข้าชาร์จดาบไปเลยทีเดียว ซึ่งมันทำให้การเล่นของ Charge Blade เนี่ย เปลี่ยนไปเป็นคนละโลกจากภาคเดิมแหละ เพราะภาคเดิมเนี่ยเวลาที่เราเสียมากที่สุดคือการชาร์จดาบชาร์จเพียวฮะ ก็คือเราต้องตี2รอบใช่ไหมฮะ พอเรามีโฟกัสปุ๊บตี2รอบฟัน1ครั้ง แล้วก็ชาร์จโล่ เนี่ยเราตัดเวลาตรงนั้นทิ้งไปเลยฮะ3 combo แล้วเรามาการ์ดแค่ครั้งเดียว เราได้แล้วฮะ5เพียวชิวๆ ซึ่งมันทำให้ โอ้รูปแบบการเล่นของ Charge Blade เปลี่ยนไปหนักมากฮะ ยิ่งถ้าเป็นช่วงหลังๆนะ ช่วงหลังๆที่เรา boost ให้เพียวมันแรงมากๆเนี่ยทำให้ท่าเนี้ย คือโคตรจะโกงกันเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งนี่คือจุดแรกนะที่เป็นความต่างของภาคเก่าอย่างภาค World กับภาคใหม่ คือผมยังติดภาค World อยู่นะ เพราะว่ามันยังไงดีอะมันต้องเอามาเปรียบเทียบกันนะครับเพราะว่ามันคือภาคเก่ากับภาคใหม่เนาะ อาวุธต่อไปฮะ Insect Glaive Insect Glaive เนี่ยน่าจะเป็นอาวุธหนึ่งที่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากที่สุดนะ เพราะว่าถ้าเป็นภาคเก่าเนี่ยเรารู้กันเลยเรารู้กันอยู่แล้วนะว่า Insect Glaive เนี่ยมัน มีวิธีการเล่นเนี่ยมัน แตกต่างกันกับภาคนี้ไหมก็ไม่นะ เพราะว่าภาคนี้วิธีการเล่นของ Insect Glaive มันเหมือนเดิมเลยฮะแทบจะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยฮะ เปลี่ยนแค่ switch skill มานิดหน่อย แล้วก็มี switch skill พวกกระโดดถอยหลัง แล้วก็กระโดดไปด้านหน้าอีกนิดนึงฮะ ซึ่งเอาจริงๆมันไม่ช่วย <laughs> มันไม่ช่วยนะฮะแล้วก็มีการเปลี่ยน switch skill เป็นการหมุนด้วยนิดๆหน่อยๆซึ่งไม่ค่อยดี แต่ว่าภาคนี้ที่ทำให้พอแมลงยังดีอยู่ ทั้งที่อาวุธอื่นพัฒนาขึ้นนะ คือผมเชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะจริงก็คือเรื่อง combo กับอากาศนะ ผมขอพูดถึงแค่ในเฉพาะ high rank ที่ผมเล่นนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ซื้อภาค Sunbreak และผมยังอยู่ในแค่ภาค Sunbreak นะไอภาคอยู่ในภาคRise ธรรมดานะ ตัวของ Airborne Combo คือมันโกงมากอะ combo กับอากาศนะ คุณดูฮะฮิตมันประมาณ 40-50 ประมาณ 7-8 ฮิตนะฮะ แล้วคุณดู combo บนพื้นนะ โอเค combo บนพื้นเนี่ย มันจะแรงห่างกว่ากันประมาณ เนี่ยฮะ52 แล้วจำนวนฮิตมันก็น้อยกว่าด้วยนะฮะทำให้พอแมลงภาคนี้เนี่ย มันดีกว่าเดิมนะดีกว่าเดิมมากๆ ตามความรู้สึกผมนะ คือยังไงดี เพราะว่า combo จากอากาศนะ มันเคาน์เตอร์ยากนะสำหรับ monster มองในมุมมอง monster เนี่ย monster มันจะโจมตีเราสวนได้ยากมากๆ มันทำให้อาวุธนี้เป็นอาวุธหนึ่งที่เก่งเลยนะฮะภาคนี้เก่งแบบเก่งมากๆ คุณอาจจะฆ่ามอนได้โดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะ เพราะว่าไอ้ท่า combo หมุนกลางอากาศนี่มันแรงจริงๆนะ แต่ที่น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดของภาคนี้นะ น่าจะเป็นเรื่องของ อุปกรณ์นะ อุปกรณ์ของภาคนี้มันจะมีความแตกต่างจากภาคเก่าแบบเยอะมากนะ เยอะมากเลยตรงนี้ก็คือชุดเนี่ย มันจะภาคเก่านะ หลังจากเข้า High Rank แล้วก็ Master Rank เนี่ย ชุดเราจะมีแบบ Beta แล้วก็ Alpha ซึ่งผมขอพูดในเฉพาะพวกของ Rise แล้วกันนะฮะ ก็คือมันจะมี ชุดเนี่ยแค่แบบเดียวเลยฮะ ไม่มี 2 ชุด อันนี้ High Rank แล้วนะ ก็จะมีชุดแค่แบบเดียว ไม่ได้มี 2 ชุดหรือ 3 ชุดเลยนะฮะ ซึ่งแบบเดียวเนี่ยมันก็จะมีสล็อตอะไรกันมาแบบกลางๆนะเนาะ ดูจากท่าทางแล้วนะ สล็อตมันเยอะกว่าภาคเก่านะเข้ามองกันนะ เพราะว่า High Rank ภาคเก่าบางชุดไม่มีสล็อตด้วยซ้ำนะ แถมภาคเนี้ย skill เนี่ยมี2 skill แถมใส่มา2สล็อต คือ โอ้
せいては事をしすぎて
ได้เยอะนะ ค่อนข้างที่จะได้เยอะ
構わんからゆっくり考え腕が鳴るな。
แต่แรกมันกับที่ว่าสล็อตเยอะก็จริงฮะ แต่ว่าภาคเนี้ย gem ทุกเม็ดอะคุณต้องฟาร์มเอานะฮะ ก็เลยการ ทำ gem ขึ้นมา <laughs> ก็คือ gem เนี่ยภาคนี้ไม่ได้ drop แล้วนะฮะ คือ ว่าไงดีผมไม่ใช่คนที่เล่นภาคเก่านะ เพราะว่าผมเล่นภาค Third เสร็จปุ๊บ แล้วผมก็ไม่ได้จับภาคไหนอีกเลย แล้วผมก็มาเล่นภาคWorld กันเลยทีเดียวนะ ผมก็เลยรู้สึกชินกับการที่ gem มันจะ drop นะ ซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยภาค Third ที่ผมเล่น gem มันก็ต้อง craft นะ มันก็เหมือนเอาธีมภาคเก่ามานะซึ่ง
急ぐ必要はない。
gem ก็ค่อนข้างใช้วัตถุดิบน้อยนะเพราะว่าเราต้อง
時間はいくらでもある。
craft กันเยอะนะประมาณนึง อย่างเช่น Fire Resistance เนี่ยก็ craft ไปสัก3นะ คงไม่ได้ใช้เยอะหรือน้อยกว่านั้นหรอกเนาะ อะไรประมาณนั้นนะ ก็คือ craft มาไว้ใช้กับชุด ซึ่งชุดเนี่ยมันก็ยังจะดูไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะ ชุดเนี่ยยังจะดูไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ เพราะว่าชุดเนี่ยมันก็แค่ทำใช้วัตถุดิบเยอะขึ้นนะ ใช้วัตถุดิบเยอะขึ้น แต่ว่าทำชุดเดียวนะ แต่ที่สำคัญที่สุดคืออาวุธฮะ อาวุธเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ผมว่ามันน่าสนใจที่สุดสำหรับภาค Rise นะก็คืออาวุธวัตถุดิบที่จะใช้ทำเนี่ยมันน้อยลงฮะ มันทำให้เราสามารถ craft อาวุธได้เยอะขึ้นมากๆฮะ เยอะแบบเยอะแบบ เยอะแบบคือแบบโอ้โหผมฟาร์มมอนแค่ยังไงดีฟาร์มมอนครั้งเดียวครับผมสามารถ เอาวัตถุดิบอะประมาณมา craft เป็นอาวุธได้ประมาณ2ชิ้นนะคือมัน ทำให้วิธีการ ที่เราจะใช้อาวุธอื่นเนี่ยมันเปิดโอกาสมากขึ้นนะเพราะว่าภาคเก่าเนี่ย ผมมีคนนึงนะที่เขาเล่นถึง MR 999มีจริงๆนะฮะ MR 999 คนหนึ่งไม่ใช่เพื่อนนะแต่ว่าเป็นคนที่อยู่เหมือนเขาเชิญกิลแล้วก็ให้ดู ID นิดหน่อยนะฮะคือเขาหยิบแต่ long sword ให้ทุกคน long sword Charge Blade แล้วก็ปืนใหญ่อะ Heavy Bowgun เขาเล่นอยู่เท่านั้นจริงๆฮะผมเลยรู้สึกว่ามันเศร้านิดนึงเพราะว่าผมเนี่ยที่เล่นไปจนถึง MR แค่เท่าไหร่ MR แค่140กว่าๆนะฮะMR 140กว่าๆผมเล่นไปแค่นั้นเนี่ย ผมหยิบอาวุธไปอย่างน้อยอย่างชิ้นละ10ครั้งฮะ14ชิ้นนะผมหยิบไปชิ้นละ10ครั้งฮะเพราะว่าอยากจะใช้เป็นทุกชิ้น ซึ่งภาคนี้พูดตรงๆมันค่อนข้างจะสนอง need คนแบบผมนะเพราะว่าผมชอบทุกอาวุธยิ่งภาคนี้ฮะมีตัวของ switch skill ฮะทำให้อาวุธเนี่ยที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาจากภาคที่แล้วเนี่ยรูปแบบการเล่นมันเปลี่ยน มันเลย แตกต่างจากภาคเดิมนะว่า เราเล่นอาวุธเดิม แต่วิธีการเล่นไม่เหมือนเดิมนะ ยกตัวอย่างเช่นดาบใหญ่เนี่ย ดาบใหญ่เนี่ย มันจะมีเรื่องหนึ่งนะที่ผมชอบมากๆของดาบใหญ่ก็คือ ตัวของ combo กับอากาศนะภาคเก่าเนี่ยเราจะทำ combo กับอากาศบ่อยๆ ไม่ได้นะ เพราะว่าเราต้องมีโขดหินเนาะในการกระโดด แต่ภาคเนี้ยฮะเรา สามารถ โยน ตัวของ Wirebug นะฮะอย่างนี้ปุ๊บ แล้วเราสามารถชาร์จกลางอากาศแล้วฟาดลงมาได้เลยฮะซึ่ง คือมันอาจจะไม่ได้แรงนะ แต่คือในช่วงของเนี่ยก่อนที่จะเข้า high rank เนี่ยฮะผมมี skill แค่ไม่กี่ skill นะฮะ ซึ่งถ้าเราอยากได้ skill ที่ดีกว่านี้เราต้องซื้อ Sunbreak มา แล้วเราก็ต้องมี skill พวก ไงดีฮะ Red Slash จะมันดีอยู่แล้วนะ ก็คือเปลี่ยนทิศทางในการชาร์จนะ ซึ่ง ที่ชัดเจนที่สุดผมว่าจะเป็น Surge Combo นะของ Sunbreak ใช่ไหมฮะ น่าจะมีใครหลายๆคนได้เล่นแล้วเนาะ Surge Combo ของ Sunbreak นะฮะ ซึ่งมันโกงมากฮะ มันเปลี่ยนให้การโจมตีของ Charge Blade เนี่ยเบาลง เอ้ยการโจมตีของ Great Sword เนี่ยเบาลงฮะ แต่ว่า มันจะเพิ่ม ยังไงดี motion value ขึ้นมาฮะ motion value เนี่ยมันจะเร็วขึ้นฮะ เมื่อเทียบกับตัวของแบบชาร์จไอ Great Sword ตัวเดิมฮะทำให้ผมรู้สึกว่าชอบ Great Sword ภาคนี้มาก ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากเล่น Great Sword ภาคนี้เป็น main เลยนะ แต่ว่าต้องมี Sunbreak ก่อนเนาะ ส่วนเรื่องต่อไปอ๋อเรื่องสัตว์ฮะ สัตว์เลี้ยงหรือว่าตัวของ buddy ของเรานั่นเอง โอเค ไปที่ Buddy Plaza ตัวของ buddy ของเราเนี่ย ภาคนี้นี่ผมยกให้ MVP เนี่ย ภาคนี้ผมชอบระบบ buddy สุดๆนะฮะ ระบบ buddy ภาคนี้เนี่ยก็คือระบบคู่หูเราถ้าเป็นภาค World นะ ภาค World อย่างเดียวเนี่ย มาเราจะมีแค่ปาริโก้หนึ่งตัวนะฮะเราจะมีแค่ปาริโก้หนึ่งตัว แต่ถ้าเป็นภาคนี้เนี่ยนะ เราจะมีปาริโก้และก็พารามิวฮะ พารามิวก็คือน้องหมา น้องหมาที่คอยอยู่กับเรานะฮะตอนนี้ ซึ่งความสามารถมันก็จะแตกต่างกันแหละ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายความสามารถคร่าวๆให้ฟังแล้วกัน ตัวของปาริโก้ภาคนี้เนี่ยจะมี skill ประจำตัวนะฮะ ปาริโก้ภาคนี้จะมี skill ประจำตัวอยู่เท่าไหร่นะ เนี่ยฮะ จะมี skill ประจำตัวอยู่ประมาณ5แบบนะฮะผมไม่ชัวร์นะ ก็คือมี Gathering อะก็คือสายเก็บ item นี่แหละ Gathering นะฮะFight ฮะเป็นสายต่อสู้นะ สาย Assist ฮะเป็นสายช่วยเหลือ ถ้าใครนึกไม่ออกก็ยังไงดีอ่ะ เหมือน Friendly Bug หรือเปล่าวะ ของภาค World นะ ที่เป็นแมวที่วางกับดักนะ feel ประมาณเดียวกันนะ เป็น gadget ประมาณเดียวกัน แต่ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนสายของมันเลยนะฮะ แมวฮิวฮะก็แมลงฮิวของเรานั่นเองนะฮะ แล้วก็ Bombardier ฮะ แต่ Bombardier นี่ อยู่ในกรณีกับผมนิดหนึ่งนะผมรู้สึกผมไม่อินกับ Bombardier นะผมรู้สึกว่าใช้ยาก <laughs> อาจจะดีก็ได้นะแต่ผมรู้สึกว่าใช้ยากนะ แต่ว่าน้องแมวภาคนี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะที่มีที่เปลี่ยนมานะทุกคนก็จะเห็นด้านขวามือนะนอกจากสายแล้วเนี่ยก็จะมี skill ประจำตัวนะเช่นบวก Attack บวก Critical Earplug อะไรพวกนี้มันช่วยทำให้น้องแมวอึดขึ้นน้องแมวเก่งขึ้นเราสามารถไปเปลี่ยน skill ทีหลังได้นะแต่ว่า อ่ะเรื่องนั้นค่อยว่ากันนะเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของ Sunbreak ไปอีกที แต่เรื่องของพารามิวเนี่ยอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัวชูโรงของ buddy ภาคนี้เลยนะก็คือตัวของพารามิวเนี่ย ที่จะเป็นน้องหมาเนี่ยมันจะไม่ได้มีสายเหมือนกับตัวของปาริโก้นะก็คือน้องแมวน้องหมาเนี่ยก็จะมีแค่เป็นหมาเหมือนกันนี่แหละไม่มีทรงไม่มีสายแต่ว่าจะมีสิ่งที่เรียกว่าปารามิวเกียร์ปารามิวเกียร์เนี่ยมันเป็น item ฮะที่ช่วยทำ damage หลายๆอย่างนะยกตัวอย่างเช่นล่มตัวเนี้ยฮะ ปารามิวเนี่ยในบางทีนะที่เราจะโจมตีประเภท projectile เนี่ยน้องจะเอามากันให้เรานะฮะ ซึ่งบ่อยด้วยนะบ่อยด้วยนะไม่ใช่ว่าใช้น้อยนะบ่อยด้วยซึ่งบางทีมันอาจจะเผลอๆแหละ เราอาจจะไม่ได้ ยังไงดีเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะว่าเราจะ กันแต่น้องแมวก็กันให้ไอ้น้องหมาก็กันให้เรานะซึ่งมันดีมากนะฮะหรือว่าชูริเคนอะไรเงี้ยที่เพิ่มระยะการโจมตีให้น้องซึ่ง คิดดูสภาพนะว่า <coughs> ถ้ามีปาริโก้เนี่ยมา คอย ป้องกันให้นะฮะแล้วก็มีน้องหมาคอยทำ damage ให้เนี่ย คือภาคเนี้ย buddy พวกเราจะเก่งมากนะเก่งแบบเก่งสุดๆไปเลยนะ buddy หลายๆตัวคือเก่ง สุดๆนะฮะ แต่ว่ามันก็จะมีเรื่อง item เหมือนเดิมนะ item ตัวของปาริโก้ภาคนี้ก็เหมือนเดิมนะแต่ว่ามันจะมี mechanic ที่แตกต่างจาก ภาคเดิมไปนิดหน่อยนะเพราะว่าภาคเดิมเนี่ย เราจะได้ใช้ชิ้นส่วน monster มา craft เป็นชุดใช่ไหมฮะแต่ว่าภาคนี้ เราจะเอาชิ้นส่วน monster ประเภทนั้นๆเนี่ยมาย่อยเป็น scrap ก่อนนะ ซึ่งพอย่อยเป็น scrap เสร็จปุ๊บเราก็เอามาให้พวก น้องแมวเนี่ยเราใช้นะ ก็คืออย่างเช่นแบบย่อยเป็นอย่างเช่นแบล็ก บาซาริออสตัวเนี้ยที่ เป็นตัวที่ผมเพิ่งไปสู้มาเมื่อตะเกีย <laughs> คือ มันต้องเอาชิ้นส่วนมันนะมาย่อยเนี่ยฮะ ชิ้นส่วนส่วนไหนก็ได้นะส่วนนี้ได้1ส่วนนี้ได้1ส่วนนี้ได้5อะไรเงี้ยส่วนแรกก็จะได้เยอะหน่อยนะฮะซึ่งพอทำชุดแน่นอนว่ามันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนะฮะ โอเคส่วนที่ อันอีกเรื่องหนึ่งที่ผม ว่ายังไงดีจะบอกว่าจะติก็ไม่ได้จะชมก็ไม่เชิงนะก็คือเรื่องภาพของภาคนี้นะฮะภาคนี้เนี่ยทุกคนเห็นภาพกันอยู่แล้วคือภาพมัน การ์ตูนขึ้นเยอะนะฮะเมื่อเทียบกับภาค World คือมันการ์ตูนขึ้นเยอะมากๆแต่ข้อดีของภาคนี้นะฮะข้อดีจริงๆที่ผมชอบของภาคนี้คือ ตัวละครมีเอกลักษณ์ฮะคือภาคเดิมเนี่ยพูดตรงๆว่าตัวละครไม่ค่อยมีเอกลักษณ์นะฮะแม้กระทั่งพี่โทนี่จาของเรามันก็ไม่ค่อยมีเอกลักษณ์นะฮะยกตัวอย่างเช่นนี้นะฮะ นางชื่ออะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้อะ ฮิโนะอะป่ะน่าจะใช่นะฮิโนะอะ ตัวนางเนี่ยก็จะมีฝาแฝดอีกคนนึงนะทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่แล้วแหละมันเป็นไวรัลมาตั้งแต่นานแล้วนะฮะก็คือ อย่างเห็นนะฮะว่ามีชื่ออย่างแรกมีชื่อนะซึ่ง Monster Hunter ภาคอื่นเนี่ยไม่ใส่ชื่อให้กับ NPC เลยนะภาคนี้มีใส่ชื่ออย่างที่สองก็คือลักษณะนิสัยที่เด่นเด่นมากๆนะฮะอย่างเช่น ฮิโนะอะเนี่ยพี่
またのお越しを。
ผู้เป็นพี่สาวฮิโนะอะคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ร่าเริงยิ้มง่ายนะเมื่อเทียบกับตัวของน้องสาวเขาก็ มินาโตะก็จะยิ้มยากขึ้นมาหน่อย
ごきげんよう。
ไม่หน่อยอะแข็งเลย <laughs> แต่ว่าก็ทำให้ตัวละครเนี่ยมันมีมิติมากขึ้นนะฮะ
またどうぞ。
คุณลุงกิลมาสเตอร์โฮโจลุงแกชื่อโฮโจใช่ไหม ตัวของเนื้อเรื่องเนี่ย ผมรู้สึกว่าภาคนี้ก็ทำดีกว่านะฮะ โอเค hint เนื้อเรื่องยังไง ก็คือตัวของซันเบรกนะฮะซันเบรกเนี่ยธีมเราจะได้รู้จักกับตัวละครผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหมครับที่มีธีมเป็นยุโรปหน่อย ซึ่งเขาเกริ่นมาตั้งแต่แรกเลยครับว่ามีธีมยุโรปก็คือคนนี้นะคนที่ทำอากาซี่ให้เรานั่นเอง คือธีมคนนี้ยุโรปมากๆเลย แล้วก็จะมียังไงดีผมใช้ภาคเสียงเป็นภาษาญี่ปุ่นนะแต่ก็ยังติดเสียงภาษาอังกฤษที่เป็นสำเนียงของคนญี่ปุ่นมาบ้างนะเพื่อให้ดูว่าตัวละครที่เป็นสัญชาติไหน ซึ่งมัน hint ดีครับเพราะว่าพอเรา hint อย่างนี้เราก็รู้สึกว่าตัวละครเนี้ย มันเชื่อมไปถึงภาคซันเบรกนะ มันช่วยทำให้ยังไงเดียผมรู้สึกว่าเขาใส่ใจดีนะเมื่อเทียบกับภาคเก่า แต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าเรื่องภาพภาคเนี้ย สู้ภาคเก่าไม่ค่อยได้นะฮะเรื่องภาพนู่นนี่นั่น แต่คือพูดตรงๆนะ ผมว่า ลายเส้นมันเป็นเอกลักษณ์กว่านะมันเป็นเอกลักษณ์กว่าภาคเก่า ภาคเก่าเนี่ยมันแค่ว่ามันสมจริงกว่า แต่มันไม่เป็นเอกลักษณ์เท่านะฮะแค่นั้นเองที่ผมรู้สึกว่า ภาคนี้ทำได้ดีกว่าในเรื่องนี้นะฮะ อ๋ออีกเรื่องหนึ่งฮะอันนี้เป็นเรื่องที่ต่อมากับเรื่องไอ้นี่แหละ
来たな、ハンター。
ก็คือเรื่องดีไซน์ชุดฮะดีไซน์ชุดภาคเนี้ยสวยนะฮะดีไซน์ชุดภาคนี้ยอมรับเลยว่าสวย เพราะว่าธีมมันเป็นการ์ตูนเขา ว้าวได้มากกว่าเดิมมากๆนะธีมมันเป็นการ์ตูนนะฮะ อย่างเช่นชุดของ บาซาริออสนะเห็นไหมฮะธีมมันดู ค่อนข้างที่จะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าภาคเก่า ให้ทุกคนนึกถึงชุดประเภทมังกรของภาคเก่าฮะฟาตาลิสอเลทีออน ลาทารอสอะไรพวกนี้ฮะธีมชุดเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะฮะกระโปรงมันจะใหญ่ๆแล้วก็มีธีมที่เราพูดได้เลยว่ามันคือมังกรนะฮะแต่ว่าภาคนี้เนี่ยพอเขาหลุดตรงนั้นออกมาเนี่ยซึ่งตอนนี้ชุดมันยังไม่เยอะนะแต่พอเขาหลุดตรงนั้นออกมาเนี่ยชุดมันออกแบบมาได้สวยขึ้นนะผมว่า
相手はことを仕損じる。構わんからゆっくり考えろ。
เนี่ย <laughs> ชุดของภาคเก่าก็ประมาณนี้เนาะชุดของไอ อะไรละเรโนพอสเรโนโพอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันฮะ เนี่ยอย่างเช่นชุดเทนาดอน อันนี้เททานดอนเป็น monster ตัวใหม่ของภาคนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวแต่ชุดออกแบบมาสวยมากนะผมว่า เหมือนทหาร เคสุ คือหลายๆตัวออกแบบมาสวยนะ อันนี้ก็เคโซอันนี้ก็แอคโนซอมนะ เป็นตัวของตัวใหม่ของภาคนี้ ลากอมบิภาคเก่าฮะอาซูล่าก็ภาคเก่า ลองกิภาคเก่า แบ็คคิภาคเก่าฮะ ชุดสวยเหมือนเดิม
武具の用事ならここへ。
มันรู้สึกว่ายิ่งถ้าเป็นช่วงหลังๆนะผมไปดูของพวกที่เขาเล่นซันเบรกกันมานะ คือชุดดีไซน์สวยนะ อาวุธ อ๋อแต่อาวุธภาคนี้เซ็งนิดหนึ่งนะ เพราะว่าดีไซน์รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยนะ อาวุธภาคนี้ฮะดีไซน์ไม่ค่อยสวย บางอันที่สวยมันก็สวยฮะ แต่บางอันที่รู้สึกว่าไม่สวยนะมันก็ไม่สวยยกตัวอย่างเช่นเนี่ยฮะผมมองว่าอาวุธของอาร์โนซอมตัวเนี้ยเป็นอาวุธที่สวยมากเลยนะ เหมือนดาบตรงแบบอัศวินหน่อย เพราะว่าธีมอาร์โนซอมมันเป็นอัศวินอยู่แล้วนะฮะ มันก็ดูสวยมากๆ แต่ว่าถ้าไปดูอาวุธอย่างเช่นอาวุธของตัว ผมจำชื่อไม่ได้นะ ตัวที่เป็นคล้ายๆกับ เดี๋ยวผมเอาอาวุธขึ้นมาให้ดูแล้วกัน ผมพอแมลงหรือเปล่านะ อ๋อนี่ฮะ อาวุธของตัว ผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> อาวุธของนางเนี่ยสวยนะฮะ ผมมองว่าสวย แต่ว่าคือถ้าช่วงหลังๆมีแต่อาวุธที่หน้าตาแบบนี้มันจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะดีไซน์อาวุธภาคเนี้ยตอนต้นดีไซน์สวยนะ แต่พอเห็นแล้วรู้สึกว่าตอนท้ายๆดีไซน์ไม่ค่อยสวย แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าภาคนี้เรื่อง layer จะเป็นยังไง เพราะว่าภาคเก่าเนี่ยlayer กว่าจะทำได้ก็ end game นะก็คือช่วงที่เราเล่นเนื้อเรื่องจบไปแล้วฟาร์ม Guiding Land ไปแล้วเราถึงจะได้ ตัวของ layer มาทำนะ ไม่รู้ว่าภาคนี้มันต้องนานขนาดไหนนะ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยผมไม่ได้ใส่ชุดที่เป็น ไม่ใช่ layer นะ ชุดที่ผมใส่มันก็เป็น layer แต่เป็น layer ที่แจกมาจากกิจกรรม แล้วก็คนที่ซื้อเกมไปฮะ แล้วต้องเล่นแล้วเป็นเหมือนแบบ ชุด Defender เหมือนกับของภาค World นะ ชุด Defender ที่เขาเอามาให้ เพราะว่าจะได้เล่นจบเนื้อเรื่องภาคไอช่วง High นะฮะให้ได้ไวๆ แล้วก็ไปเล่นช่วงภาคไอ Sunbreak ให้ได้นะฮะเพราะช่วงภาค Rise เนี่ยมันเอาตรงมันก็ดูไม่ค่อยมีอะไรนั่นแหละฮะแต่ว่าคือมันก็ยังดูรู้สึกว่า เรารู้สึกว่า ดีไซน์มันแปลกๆนะเรื่องอาวุธนิดหนึ่ง ส่วนเรื่องอย่างอื่นคงไม่ต้องพูดถึงนะ พวกชงพวก charm อะไรพวกนี้เป็นระบบภายในนะ ผมรู้สึกว่าเรื่องกาชงกาชาของไอ้ charm เนี่ยอะพูดหน่อยก็ได้นะ
ただいま
เรื่องระบบกาชาของตัว
セールでござ
charm เนี่ย ผมรู้สึกเฉยๆนะผมรู้สึกเฉยๆเพราะว่า มันหนักกว่านี้ฮะ จริงๆภาค World มันหนักกว่านี้ เพราะว่าภาค World เนี่ย gem มันมีเป็นร้อยกว่าเม็ดนะ แล้วเราฟาร์มหากันสุดๆไปเลย แต่ตัวของไอ้ภาคเนี้ยฮะ charm อย่างน้อยเราเลือก skill แบบ อย่างเช่นเนี่ยผมเลือก skill Constitution มีโอกาส 50% ที่มันจะออกใช่ไหมฮะ แล้วเราก็มาลุ้นอีกว่ามันจะออกแบบติด skill ดีมาหรือเปล่า หรือว่าติด skill แย่มาอะไรอย่างนี้ เราก็ต้องมาลุ้น แต่คือมันก็ใช้หนึ่งรอบในการ melt หนึ่งอันนะฮะ ซึ่ง ก็คือลงไปเก็บพวก Gathering ปกติก็ได้นะถ้าสมมุติว่าใครจะรีบลงไปเก็บ Gathering ปกติก็ได้ ไม่จำเป็นต้องฆ่า monster ก็ได้นะ มันก็ได้เหมือนกัน ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเราต้องแค่มีของมาทำเฉยๆนะฮะ ซึ่งไอ้ของพวกนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าช่วงหลังๆที่เป็น gem ระดับสูงๆ มันต้องใช้เยอะขนาดไหนนะ แต่ค่า monster gem มันให้เท่านี้เนี่ย ขนหัวลุกอยู่เหมือนกันนะฮะ คือ Beast Gem เนี่ยให้แค่40นะฮะก็คือได้แค่1อัน ค่าช่วงหลังๆใจสัก200เนี่ย หนักเอาเรื่องอยู่นะเอ้ยแต่ไม่เป็นไรฮะเกมมันเป็นเกม grinding เราต้อง grinding ให้ถึงที่สุดนะไม่ grinding ถึงที่สุดไม่ได้ โอเค ผมว่าผมน่าจะเล่นภาคนี้ต่อนะฮะแต่ว่าผมน่าจะเล่นเป็นช่วง high rank เลยนะผมน่าจะเอาช่วง high rank มาเล่นให้ทุกคนดูนะเพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้ามาฟังผม <laughs> บ่นในภาคนี้นะเพราะว่าพูดตรงว่า มันเป็นภาคที่ผม ไม่ได้คาดหวังมาเยอะนะโดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยชอบธีมของภาคนี้ตอนแรกอะนะ first impression นะผมไม่ชอบธีมของภาคนี้ที่เป็นญี่ปุ่นนะคือไม่ใช่ว่าผมแอนตี้ความเป็นญี่ปุ่นนะคือผมก็ชอบนะความเป็นอนิเมะความเป็นการ์ตูนอะไรเงี้ย แต่ว่าคือเหตุผลที่ผมดูไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันดูเล่นง่ายตอนแรกความรู้สึกนะเพราะว่าแค่เห็น Wirebug หลังจากที่เราโดน monster ตบล้มฮะแล้วเอา Wirebug กระโดดหนีออกมาได้ผมก็รู้สึกเลยว่าง่าย ซึ่งพอมาเล่นแล้วจริงๆมันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะเพราะว่า ตัวของ monster ภาคนี้มันเร็วขึ้นนะ monster ที่เป็นของภาคนี้โดยเฉพาะนะเช่นอาร์โนซอมแมกนามาโลหรือว่าตัวของ เททานโนดอนอะไรเงี้ยมันเร็วมากแล้วก็ท่าโจมตีมันดูแบบ ถ้าไม่ใช่ภาคนี้ก็คือหลบไม่ได้นะมันคือแบบนั้นเลย ผมเลยรู้สึกว่าใช่แหละคือมันต้องทำแบบนี้แหละคือ monster โหดขึ้นส่วนฝั่งเราก็เก่งขึ้นเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าทุกอย่างมันลงตัวดีนะผมว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องภาพอะไรก็สวยอยู่แล้วนะเรื่องการฟาร์มของภาคนี้ผมว่าเรื่องชุดเนี่ยน่าจะใช้เวลาฟาร์มน้อยกว่าเดิมมากๆนะใช้เวลาฟาร์มน้อยแบบน้อยสุดๆไปเลยแหละดูจากท่าทางและดีไม่ดีเราสามารถ craft ทุกอาวุธได้แบบ ทุกอาวุธแบบทุกอาวุธในเกมหรืออาจจะแค่ช่วง high rank ของผมเนี่ยนะผมอาจจะ craft ได้ในเวลา100ชั่วโมงด้วยซ้ำมันน่าจะแค่นั้นเลยนะเพราะว่า ผม ลองทดลองกับตัวเองนะในการทั้ง craft อาวุธฟาร์มอาวุธเยอะแยะของภาค World เนี่ย ตาแตกก็ได้แค่ตาแตก200ชั่วโมงก็ได้แค่ของ high rank อะมันไม่ได้มากกว่านั้นหรอก high rank กับ low rank รวมกันก็200ชั่วโมงอะมัน ก็ดูเวลาชีวิตซะเหลือเกินนะฮะโอเค ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังผมบ่นเลยนะฮะคือภาคนี้พูดตรงๆว่าประสบการณ์ที่มันให้กับผมเนี่ยมันเกินความคาดหวังไปเยอะนะเยอะมากๆเอาพี่เดินมารอบสองนะพี่ มันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกชอบนะงั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะเพราะว่าผมยังไม่ได้ซื้อซันเพกเดี๋ยวหาเวลาไปซื้อก่อน <laughs> โอเคงั้นไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม ภาคนี้มีท่า bye bye ไหมเนี่ย Greeting not refill ไม่มี ไม่มี bye bye ก็เอา weapon pose ไปก่อนแล้วกันนะเย่ ภาคนี้ weapon pose สวยนะ เย่ เจอกันคลิปหน้าครับผม